ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผู้นำของแคนาดาจัสตินทรูโดก็มาประกาศนะว่ายังไงก็ไม่ยอม ทีนี้ในแคนาดาเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะเพราะว่าจัสตินทรูโดเนี่ยคะแนนนิยมก่อนหน้าที่จะตีกับทรัมป์ตอนนี้คะแนนนิยมแกดีขึ้นแต่ว่าสายไปแล้วนะประกาศลาออกไปแล้ว ก็ประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคการเมืองก็คือพรรคลิเบอรัลซึ่งจะมีผลทำให้หลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อคืนที่ผ่านมาพรรคลิเบอรัลก็มีการประชุมพรรคกันเพื่อหาหัวหน้าพรรคคนใหม่ซึ่งจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยอัตโนมัติในฐานะหัวหน้าพรรคนะคะ ผู้นำคนใหม่ของ แคนาดานะปรากฏว่า น่าสนใจมากเหมือนเลือกได้ถูกคนนะ นั่นก็คือมาร์ค คาร์นีนะมาร์ค คาร์นีคนนี้มีประสบการณ์โชกโชนในภาคการเงินเมื่อคืนนะประกาศกร้าวเลยหลังจากได้รับ เสียงคะแนนท่วมท้นจากพรรคบอกว่าพร้อมสู้กับทรัมป์ในสงครามการค้าและแคนาดาจะไม่มีวันเป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ นะเพราะว่านอกเหนือจากไปประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากแคนาดาแล้วเนี่ยทรัมป์ยังพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าแคนาดาไม่ใช่ประเทศแคนาดาเป็นรัฐหนึ่งของสหรัฐเป็นรัฐที่51ของสหรัฐซึ่งพูดอย่างนี้คนแคนาเดียนโกรธมากนะเป็นใครใครก็โกรธนะ เราไม่ใช่คนแคนาเดียนเรายังรู้สึกว่าแบบ ไม่น่ารักนะ <laughs> พูดแบบนี้แล้วก็ไปเรียกจัสตินทรูโดว่าเป็น governor นะเป็นผู้ว่าการรัฐไม่ใช่นายกรัฐมนตรีคือดูถูกเข้าไปทั่วนะ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เลยเจอดอกใหม่นะจากผู้ว่าที่ผู้นำคนใหม่ของแคนาดาคนนี้น่าสนใจ พาไปดูนิดหนึ่งนะฮะ เมื่อวานพรรคเสรีนิยมหรือว่าพรรคลิเบอรัลของแคนาดาซึ่งเป็นพรรครัฐบาลโหวตเลือกผู้นำคนใหม่นะจาก ในส่วนของสมาชิกพรรคกว่าแสนคนปรากฏว่า มาร์ค คาร์นีย์อดีตผู้ว่าการธนาคารกลางแคนาดาและอดีตผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษนะ เป็นผู้ว่าแบงก์ชาติ2ประเทศคิดดูดิ <laughs> ชนะคู่แข่งอย่างซินเทียฟรีแลนด์ซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังไปอย่างขาดลอยได้คะแนนไปร้อยละ 85.9 นะฮะ และในอีกไม่กี่วันข้างหน้าคาร์นีจะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งคนใหม่ ในฐานะนายกรัฐมนตรีของแคนาดาแล้วคาดว่าอาจจะมีการประกาศยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อจากนี้ มาร์ค คาร์นีก็ขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำแคนาดาในวันที่แคนาดาเจอกับแรงกดดันจากสหรัฐหลังจากทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีศุลกากรสินค้านำเข้าจากแคนาดาร้อยละ 25 เมื่อวันอังคารที่แล้ว แล้วก็เปลี่ยนใจในอีก 2 วันต่อมานะ และอีกประเด็นหนึ่งก็อย่างที่บอกไปทรัมป์พูดซ้ำหลายครั้งว่าแคนาดาควรเป็นรัฐที่ 5 ของสหรัฐ สุนทรพจน์รับตำแหน่งของผู้นำพรรคเสรีนิยมและว่าที่นายกแคนาดาคนใหม่ก็เลย หนักแน่นนะเป็นพิเศษ คาร์นีพูดถึงเรื่องประเด็นการข่มขู่จากทรัมป์เป็นหลัก ประกาศเลยนะคะบอกว่า อเมริกาไม่ใช่แคนาดา และแคนาดาไม่เคยและจะไม่มีวันเป็นส่วนหนึ่งของอเมริกาไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม นะฮะ โจมตีทรัมป์ด้วยว่าใช้ภาษีศุลกากรที่ไม่ชอบธรรมกับแคนาดา และกำลังพยายามทำลายครอบครัวแรงงานและธุรกิจของแคนาดาซึ่งแคนาดาจะไม่ยอมให้ทรัมป์ทำสำเร็จ แคนาดาไม่ได้ร้องขอให้เกิดสงครามการค้าขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงชาวแคนาดาก็พร้อมจะสู้และเราจะชนะนะ คนนี้ประสบการณ์สูงมากนะในการบริหารธุรกิจแล้วก็มีประสบการณ์ในฐานะผู้ว่าการแบงก์ชาตินะของอังกฤษและของแคนาดาฟังเสียงดูค่ะ
Donald Trump. Donald Trump. And Donald Trump, as we know, has put, as the Prime Minister just said, unjustified tariffs on what we build, on what we sell, on how we make a living. He's attacking Canadian families, workers, and businesses, and we cannot let him succeed. We didn't ask for this fight. We didn't ask for this fight. But Canadians are always ready when someone else drops the gloves. So the Americans, they should make no mistake, in trade as in hockey, Canada will win.
คือไม่ได้ generalize นะไม่ได้พูดเป็นการทั่วไปแต่เอาแบบประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันถ้าคุณทำให้คนแคนาเดียนโกรธได้เนี่ยนะทำให้คนฟินแลนด์โกรธได้เนี่ยนะคุณต้องพิจารณาตัวเอง <laughs> เพราะว่าเพื่อนทุกคนของพี่นาที่เป็นแคนาเดียนนะเป็นคนแบบว่า เป็นคนแบบใจเย็นมากอะนะเหมือนแล้วเขาจะตัวใหญ่ๆนะเหมือนวาฬอะเหมือนช้างอะแล้วก็ใจดี นะคะเป็นคนแบบว่าเป็นคนแบบไม่ aggressive ไม่ก้าวร้าวแต่ไม่ใช่ทุกคนนะแต่ว่าอันนี้กำลังพูดถึงโดยธรรมชาตินะของคนแคนาเดียนเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น แล้ว มันต้องขนาดไหนเนี่ยมาร์ค คาร์นีย์ซึ่งเป็นเทคโนแครตเนี่ย เป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติเนี่ย ถึงต้องห้าวขนาดเนี้ย นะฮะ คาร์นีย์ยังประกาศด้วยว่าแคนาดาจะคงมาตรการภาษีตอบโต้สหรัฐที่ได้ประกาศมาก่อนหน้านี้เอาไว้นะจนกว่าสหรัฐจะแสดงให้เห็นว่าเคารพแคนาดาเพราะว่าหลังจากทรัมป์ถอยเนี่ยแคนาดายังไม่ถอยนะ เขายังคงไว้ก่อนนะ ลองดูโดยมาตรการตอบโต้ของแคนาดาที่ประกาศไว้แล้วยังไม่ยอมเอาออกเนี่ยก็คือการขึ้นภาษีร้อยละ 25 กับสินค้านำเข้าจากสหรัฐมูลค่า 107,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ ไปดูหน่อยว่าว่าที่ผู้นำคนใหม่ของแคนาดาเป็นใคร มาร์ค คาร์นีย์ต้องบอกว่าเป็นคนนอกวงการเมืองเพราะว่าไม่เคยดำรงตำแหน่งทางการเมืองเลยไม่เคยเป็นสสไม่เคยเป็นรัฐมนตรี เคยเป็นที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจให้กับจัสติน ทรูโดนะ แล้วก็ เคยเป็นประธานแบงก์ชาติของแคนาดาแล้วก็อังกฤษ เคยบริหารบริษัทเงินทุนด้วยนะฮะ มีประสบการณ์ภาคการเงินอย่างโชกโชน ตอนที่เป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติทั้งของแคนาดาและอังกฤษเนี่ยเป็นช่วงที่อังกฤษกับแคนาดาเจอวิกฤตครั้งใหญ่
Pourrait être catalyseur
ถูกมองว่าอาจจะไม่ได้มีคาริสม่า
et environnement
มากนักแบบทรูโดแต่ว่า
un rôle de déficit ça
มีความน่าเชื่อถือสูง
specific that we're eliminating potential
ในวัน ที่แคนาดาต้องรับมือกับ
tax, taking a variety of other measures around that.
ความ ผันผวนของทรัมป์นะฮะ
And one of those measures that is
อายุ 59 ปีนะคะ
related to, but not
แล้วก็พยายาม
it's a broader aspect,
เสนอว่าตัวเองเป็น
is
outsider
class tax cut
ในทางการเมือง ของแคนาดาที่จะสามารถพาประเทศผ่านความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนได้
that will more than make up
เกิดที่เมืองฟอร์ตสมิธนะฮะเมืองเล็กๆในชนบทของ Northwest Territories แต่โตในอัลเบอร์ตาพ่อแม่เป็นครูนะฮะ คาร์นีเรียนจบเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วเคยเป็นนักกีฬาไอซ์ฮอกกี้ของมหาวิทยาลัยด้วยนะ ต่อปริญญาโทและเอกสาขาเดียวกันที่ออกฟอร์ดในอังกฤษแล้วก็ใช้เวลากว่า 10 ปีทำงานในบริษัท เงินทุนนะ Goldman Sachs
Good afternoon, everyone.
โดยประจำที่นิวยอร์กลอนดอนโตเกียวแล้วก็โตรอนโต ปี 2008 นะคะในวัย 42 ปี ได้ถูกเลือกให้เป็นผู้ว่าการธนาคารกลางของแคนาดาผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะแล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมในการรับมือกับวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นในปีดังกล่าว ด้วยการดำเนินมาตรการที่รวดเร็วและเด็ดขาดที่ช่วยป้องกันแคนาดาจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำหรือว่า recession ที่สหรัฐกำลังอาจจะเจอนะฮะ ปี 2013 คาร์นีไปรับตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารกลางอังกฤษนะ น่ารักดีเนาะเป็นคนแคนาเดียนแต่ว่าคนอังกฤษจ้างให้ไปเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติ <laughs> เพราะว่าฝีมือนะฮะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งถึง 7 ปีจนถึงปี 2020 ช่วงที่อังกฤษออกจากการเป็นสมาชิก EU Brexit นะฮะ คาร์นีถือว่าเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติอังกฤษคนแรกที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษ ก็แปลว่าฝีมือคงมีจริงๆนะ แล้วก็เป็นคนแรกที่รับตำแหน่งผู้ว่าการแบงก์ชาติ ของ2ประเทศสมาชิก G7 ด้วย ตอนเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติอังกฤษเนี่ยคาร์นีเผชิญช่วงเวลายากลำบากจากความปั่นป่วนของ Brexit นะ Brexit นี่โอ้โห คืออนาคตไม่รู้ยังไงเลยนะมันปั่นป่วนวุ่นวายมากใครที่ยังจำได้นะเพราะว่าพอคือไม่มีใครคิดว่าไอ้ประชามติที่ลงมาเนี่ยคนอังกฤษส่วนใหญ่จะให้อังกฤษออกจากสหภาพยุโรปนะ Brexit นี่ คือเกมวัดกึ๋นคนบริหารนะโดยเฉพาะในภาคการเงินที่ต้องทำยังไงไม่ให้เกิดความปั่นป่วนการไหลออกของเงินทุนนะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคาร์นีเป็นผู้ว่าการแบงก์ชาติอังกฤษ แล้วก็ดำเนินการในลักษณะที่ลดผลกระทบจาก Brexit ไม่ให้เลวร้ายแบบที่ คนคาดการณ์กันไว้นะ การผ่านวิกฤตใหญ่2ครั้งในฐานะผู้ว่าการธนาคารกลางแคนาดาและอังกฤษกลายเป็นจุดเด่นของคาร์นี ในการดีเบตชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเสรีนิยมเมื่อเดือนที่แล้วเขาบอกว่าเขารู้ว่าบริหารวิกฤตเนี่ยทำยังไง ทั้งในช่วงที่แคนาดาเจอวิกฤตนะ และในวันที่แคนาดากำลังเจออีกวิกฤตก็คือกำแพงภาษีของทรัมป์เนี่ยประเทศต้องการคนที่มีประสบการณ์ในการจัดการวิกฤตและมีทักษะในการต่อรอง เขาเคยพูดนะคะว่าทรัมป์เนี่ยคงจะคิดว่าแคนาดาไม่สู้นะคงจะแบบเจอการบูลลี่ของทรัมป์ก็คงจะยอมแพ้เพราะว่าทรัมป์นี่บูลลี่ชาวบ้านไปทั่วนะแล้วทุกคนก็เหมือนยอมเพราะไม่มีอำนาจต่อรองอย่างโคลัมเบียปานามาเนี่ยก็ต้องยอมใช่ไหม แต่ คาร์นี่บอกว่าทรัมป์บูลลี่แล้วคิดว่าคนแคนาดาจะยอมแพ้แต่ความจริงเราจะสู้เราจะไม่ยอมถูกรังแกเราจะไม่ถอยเราจะสามัคคีกันและเราจะตอบโต้กลับนะฮะ แดเนียล บีแลนด์ผู้อำนวยการ Institute for Study of Canada ของ McGill University ซึ่งเป็นมหาลัยที่ดังมากของแคนาดาบอกนะคะบอกว่า คาร์นี่เนี่ยเป็นเทคโนแครตหรือผู้เชี่ยวชาญในประเด็นเฉพาะและมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของรัฐบาล เขาเป็นคนที่ออกจะดู boring นะน่าเบื่อไม่ได้มีแบบเสน่ห์ ภาษาอังกฤษคือไม่ได้มี charisma เท่าไหร่นะ แต่มีความหนักแน่น เข้มงวด เพราะฉะนั้นบุคลิกนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดี ในยามที่แคนาดากำลังเจอกับการสั่นคลอนจากการบูลลี่ของทรัมป์และเป็นคนที่น่าเชื่อถือนะพูดคำไหนคำนั้น นี่ก็ว่าที่ผู้นำคนใหม่นะซึ่งจะเข้า รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในอีกไม่กี่วันข้างหน้าและหลังรับตำแหน่งสื่อคาดนะคะว่าเขาน่าจะยุบสภาและประกาศ การเลือกตั้งก่อนกำหนดซึ่งตามกำหนดคือภายใน 20 ตุลาคมนี้นะคะ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวต้องดูคือทรูโดเนี่ยลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยมเพราะว่าคะแนนนิยมของพรรคตกต่ำมากนะ แต่หลังจากที่เจอการบูลลี่จากโดนัลด์ทรัมป์ปรากฏว่าคะแนนนิยมของเสรีนิยมนะ liberal สูงขึ้นคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะคะก่อนหน้านั้นเนี่ยฝ่ายค้านเนี่ยกำลังไล่บี้มาฝ่ายค้านของแคนาดานำโดยพรรคอนุรักษ์นิยม ผู้นำก็คือปีแอร์ปัวเยฟนะเป็น ผู้นำของพรรคนี้นะมีคะแนนนิยมนำพรรคเสรีนิยมถึง 20 จุด แต่ช่องว่างตอนนี้ แคบลงเรื่อยๆ หลังทรูโดประกาศลาออก แล้วก็หลังจากทรัมป์เริ่มบูลลี่แคนาดาแล้วทรูโดออกมาประกาศตอบโต้นะโดยไม่ยอมแพ้ โดยตอนนี้โพลชี้นะคะว่าพรรคอนุรักษ์นิยมนะมีคะแนนนำอยู่ที่ร้อยละ 40 ส่วนเสรีนิยมอยู่ที่ประมาณร้อยละ 30 นะฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าถ้าเกิดมีการเลือกตั้งใหม่เนี่ย เสรีนิยมจะ กลับมาได้หรือเปล่านะภายใต้การนำของผู้นำคนใหม่ก็คือคาร์นีเพราะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่าคะแนนนิยมลดลงนะ แต่ว่ากลับมาเพราะว่ากระแสต้านทรัมป์ <laughs> แล้วก็การออกมาห้าวเป้งของทรูโดนะที่แถลงข่าวแล้วได้ใจคนแคนาเดียนมากนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะที่สำคัญ นักการเมืองฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยมองว่าตอนนี้น่าจะเทน้ำหนักให้กับทางคาร์นีมากกว่าจากลิเบอรัลนะฮะเพราะว่าปูลิเยฟเนี่ย เป็นแนวอนุรักษ์นิยมนะแนวออกไปแบบ ยังไงอะไม่ค่อย มีความ แข็งขันในการ ขัดขืนทรัมป์สักเท่าไหร่มีความคล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะว่าการเลือกตั้งออกมามันจะเป็นยังไง BBC รายงานว่าโพลระดับชาติล่าสุดชี้ว่าชาวแคนาดาเชื่อว่ามาร์ค คาร์นีจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าในการดีลกับทรัมป์ในเรื่องกำแพงภาษีเมื่อเทียบกับปูลิเยฟนะ เพราะประสบการณ์จากการเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติถึง2ประเทศในช่วงวิกฤตนะ